บุญมาทีวี เสนอรายการ
ยางแตกบันเทิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
สวัสดีครับ
ครับผมเสริฐพรประเสริฐครับ
ผมพยาฮิโน่ครับ
จำปีค่ะ
ครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการยางแตกบันเทิงครับ ในช่วง
ข่าวยางแตก
ข่าวยางแตก
สนับสนุนโดย
บุญมาฟาสโก
โปรตีนพืชครับผมครับพี่ฮิโนครับ
ครับ ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่กำลังฮอตฮิตครับ
ครับ
ถึกใจเกษตรกรครับใส่ได้เบิดทุกอย่างใส่พืชผักสวนครัวก็ได้
ค่ะ
ใส่ต้นไม้กำลังปลูกไม้ก็ได้ครับ
ครับ
พี่น้องเฮาทางบันม่วง
บ่
ใส่ข้าวโพดก็งามงาม
แม่นนะครับข้าวโพดก็ใส่ได้ตัว
ค่ะ
เออ บักแตงบักอื้อบักแตงได้บ่
ได้
ได้เบิด
แห้งดีแห้งดกดีครับ
โอ
ค่ะ
้
แม่น
ครับ
ตอนนี้กำลังมีชุดขามา มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขามาเสริม
ครับผม
ค่ะ
จากบุญมาฟัดกัวกับที่มีมิกฟาสมันบ่ ทีมงาน
มิกฟาดนี่เกี่ยว
มิก
ใส่
กับหยังคะ
ฟาสมิกฟาส
ตัวไหนตัวไหนโอ้นี่บ่มิกฟาดบ่นี่โอ้ตัวใหม่ครับตัวใหม่
โอ้มิกฟาสครับ เห็นบ่
แม่นค่ะ
ครับ
ครับอันนี้ก็แก้เชื้อราครับแก้เชื้อราใบเป็นราใบเป็นยังไง
บุญมามิกฟอส
มิกฟอสมิกฟอส
แสดงว่าตัวนี้เมนว่าพญโนนั่นก็คือหมายความว่าคือต่อเติมจากบุญมาฟาสโกก็จะเป็นสูตรนี้อีกเข้ามาอีก
แมนครับ แมนครับขับมาซอยอีกสูตรหนึ่งครับ
อ๋อครับตัวนี้นี่ครับบุญมาตัวนี้ครับตัวนี้แบบไหนครับตัวนี้ครับยโน
อันนี้ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพืช
ครับ
ป้องกันเชื้อรา
เป็นเชื้อราครับ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
บอกง่ายๆถ้าเป็น บุญมาฟาสโกนี่เป็นโปรตีนสำหรับพืชซึ่งเร่งในเรื่องของการเจริญเติบโตของพญาฮิโนเห็นบ่
แมน แมนครับ
ของหมากของผล
ครับสร้าง สร้างรากสร้างต้นสร้างผลสร้าง ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ครับครับ
แต่ว่าตัวนี้มันควบคุมในเรื่องของเชื้อโรค
เชื้อรา
โรคครับ
ที่เป็นโรคต่อศัตรูพืชนี่เนาะ
โรคของพืชครับ
อ๋อโรคของพืชนี่เนาะอ๋อครับผมครับ
แมนครับ
สั่งซื้อได้ค่ะส่งฮอดบ้านแม่นบ่พ่อใหญ่ฮิโน
แมนครับ
ผู้ฮิโนไปส่งเองบ่
เบอร์โทร
ส่งเองครับ0856471234ครับพญาฮิโน่ส่งฮอดบ้านเลย
โอ้
อันนี้เบอร์ไผเบอร์พ่อใหญ่ฮิโนบ่
ครับ เบอร์ส่วนกลางครับ
เอาไปมันเบื่อพญาฮิโน่ไหม
เบอร์คอลเซ็นเตอร์ครับ
และก็ยังมีอีกนะคะ
ครับ
080-324-9222 สำหรับพี่น้องฟังลาวพ่อใหญ่ฮิโน
นั่นเด้ แมนครับ
อยากได้ บุญมา หยังก็มิกฟอส
เออมีฟอยมีฟอย
มันมาไหมครับ
แมน
สิหลงจังไหมครับเที่ยว
โอ้ย
เบิ่งอยู่บ่เศร้าเพราะมันหลงซื้อครับ
ดีเด้อพี่น้องฟังเล่าฟังดีๆเด้อฟ้าวจดเอาพร้อม
มาไหม ครับ
020915 16929 ค่ะ
แม่นะครับทางเรดิโอครับ089 422 3471ครับ
อิหยังก็
อิหยังเกาะว่าไม่ดู
ทางเรดิโอครับ
ทางเรดิโอวิทยุ
089 422 3471ครับ
ค่ะ
ครับ
22 3471
089422
3471
3471เอาครับ
เอาขายยาเรียบร้อยแล้วขายของแล้วเขาก็มาฟังข่าวจากพ่อใหญ่ฮิโน
ครับ แมนครับ
ครับผมครับครับ
เอากุญแจออกนะมันจะออกอากาศ
ฮะ
กุญแจบ้านก็เอามานำได้หน่อยนี่โอ้ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยพอยีโน่
เพราะนั้น
ธรรมดาแล้วเนาะกุญแจบ้าน
โอ้ยจะมันอันนั้นเนาะจะมันอย่าลืมเนาะ
บ่แม่นยันเขาบ้านบ่ได้
ว่า <laughs> ใส่หน้ากากทั้งสองคนนี่ใส่หน้ากากไปยังไปยังโน่จังบ่ใส่หน้ากากของจังก็บอกพี่น้อง
เอ้าบอกพอยีโน่เนาะจะปีเนาะ
ค่ะ
สองคนนี่มีความเสี่ยงครับไปยังโน่บ่เป็นหยังครับคนที่มีความเสี่ยงนี่สิ ใส่หน้ากากควบคุมครับมีการควบคุม การแพร่กระจายของเชื้อโรคครับ
โอ
ช่วง้นี้กำลังระบาดเลยแหละ
โดย แม่นครับโดยเฉพาะซุปบ่ได้แปรงฟันนี่ต้องใส่ไว้ตลอดครับ
บ่แม่นเหม็นหรอบ่ หอมอยู่
แปรงฟันจะบอกมาเช้าเนี่ย
แปรงอยู่ใส่ยาสีฟันแอตตาแซนในการแปรงทุกมื้อ
เออ เรียกกันหาว่าน่าจะปีเนาะเพราะว่าในพญาฮิโน่
ค่ะ
ครับ
เขาต้องมีมาตรการครับเขาจะยกพญาฮิโน่บ่ได้ออกไปใช้บ่ได้ออกนอกพื้นที่เสี่ยง
บ่ค่อยได้ออกไปใช้เลย
นะครับบ่ได้ออกไปใช้พญาฮิโน่
เอาท้อ
ครับ
ออกส่งสินค้า
เอาท้อ
ครับ
อยากฟังแล้ว
อาจจะฟังข่าวติโอ้เอาสันครับท่านผู้ชมครับสำหรับ
แมน
ครับ
ช่วงยางแตกบันเทิงนะครับในส่วนของข่าวยางแตกมื้อนี้นะครับพ่อยังฮิโน่มีเรื่องยังมาลองสู่ฟังครับมื้อนี้ครับ
ช่วงข้าวยางแตกครับพี่น้องครับ ถามมาสิเป็นยังจะมีวีวันเฮิบหูจักวีวันเฮิบบ่
หูจักครับ
หูจักวีวันเฮิบบ่
ส่วนมาก กะฮู้หั่นล่ะ
วีวันเฮิบนี่เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชายครับ
ครับ
เรื่องของเรื่องมันก็คือว่า ผัวเมียคู่หนึ่งผิดกันดูดู
อืม
นั่นบ่
มีผัวมีเมีย
เจ้าผิดกันดูบ่
เรื่อง บอกก็บอก
หนูโสดหนูโสดหนูโสด
ว่า
จำปีโสดค่ะ
ครับ
ยังไม่มีผัวค่
เป็นเรื่องปกติครับพ่อเย
ครับ
ะ
โน่เป็นเรื่องปกติเนาะเรื่องผัวเมียเมียนี่เป็นเรื่องปกตินะครับ
ครับ แมนครับเป็นประจำเอ้า
แต่มันเกี่ยวกันจังไดกับวีวันเหิบนี่บอกสู่ฟังดู
คนที่ผิดกันดูๆนี่ก็คือบ่ค่อยได้ซื้อวีวันเฮิบมากิน
อืม
มันเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชาย
โอ้
เข้าใจป่ะ
ครับ
กินแล้วก็เฮ็ดการบ้านดูๆเฮ็ดหน้าที่เจ้าของดูๆมันจังบ่ได้ผิดกันมันจังบ่ทะเลาะกันหูจักบ่
เออ
เพราะฉะนั้นแล้ว เจ้าน่ะซื้อมากินแล้วก็เฮ็ดการบ้านพร้อม
แม่น
เออค่อยก็ว่าอยู่ไงเนาะ
ให้ลูกให้เต้านั่น
ครับ
เออเนาะ
ผู้ชมต้องมาเพื่อกันครับเพราะนั้นไปซื้อมากินครับกินแล้วครับเบียบความมันเลยครับ
เออ บีบคอเลยบ่
แม่น
เออ
จะได้กระเทียงกันดูหลายกันจังสั่นละ
ครับครับเอา
เทียง
ว่าไปครับในส่วนของอันนี้เนาะพยโนเนาะ
ครับ
ในส่วนของวีวันเฮิบเนาะ
ครับ
ถ้ารักในเรื่องของสถาบันครอบครัว
ครับ
ต้องการให้ครอบครัวอบอุ่น
แมนครับ
นะครับมีความสุขอย่าลืมนะครับเล็กๆน้อยๆวีวันเฮิบนะครับซอยได้
แมน ครับ แมน
นะครับฝากไว้ในกันแล้วกันนะครับ
บัดนี้สิถามเด้พ่อใหญ่ฮิโน่
ครับ
เป็นหยังเราคือผิดกัน
เออเอาไปดู
เรื่องมันเป็นจังซี่ ผัวเมียผิดกันนี่ ก็เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องนั้นเรื่องนี้แน่แหละแต่ว่าคู่นี่คันบ่แม่นเรื่องเงินเรื่องทองดอก ก็ปรึกษาหารือกันธรรมดานี่ล่ะผัวกับเมียก็นั่งอยู่นำกันนี่ล่ะผัวก็นอนเรียนโอ้ยเฒ่าเอ้ยเอา
อืม
บีบแอวเนี่ย
อืม
ปวดแอวดิ <laughs> เมียก็มาบีบแอวให้
ผู้เมียก็บีบบัดนี้
ก็คุยกันไป
เออ
ผัวก็เลยว่าเฒ่าช่วงนี้เนี่ยเป็นหยังงั้นเฮาคือซวยเถอะ
อืม
อืม
แม่นบ่ล่ะเอาไปทำมาค้าขายก็ขาดทุน
ค่ะ
อืม
ไปเฮ็ดอิหยังก็บ่โชคบ่หมัน
เออ
ไปหาปลาก็บ่หมัน
ค่ะ
ขี่รถไปตลาดกลับออกมาน่ะไปตามมอเตอร์ไซค์อีกบาดนี้
อันนี้เมียเว้าให้ผัวบ่นี่
โอ้
บ่ผัวบ่ให้ฟัง
ผัวเว้าให้ฟัง
โอ้ผัวเว้าให้ฟังผัวเว้าให้ฟัง
ปรับทุกข์กันสองคนน่ะนะ
อืม
ไปยังก็ช่วยแท้ บักอันแม่น้อยหันจักมาได้ไส ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็มาเฉียดเสียเงินซะ 5,000 พุ่นน่ะ
โอ
บ่แม่นลูกบ่แม่นหลานจักแม่นทางไหนบ่รู้
้
บ่
ความซวยของเราน่ะ
แม่นได้ย้อนมันบ่เจ็บหลาย
โอ้โอ้
หั่นล่ะก็เลยว่าเมียก็เลยว่ามันเป็นนำเฮาดวงบ่ดีบ่หึว่าซั่นเด้
อืม
ผัวว่ามันบ่เกี่ยวกับดวงบ่ดีดอกมันเกี่ยวกับเฮานี่ล่ะเฮาบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังซื่อๆนี่เนี่ย คันบ่เกี่ยวกับดวงนี่มันเป็นนำโชคเฮาบ่นั่นบ่หึโชคเฮาบ่ดี
อาจจะโชคบ่ดีบ่โอ
ค่ะ
้
ผัวก็เลยว่า มันบ่เป็นนำโชคเฮาดอก โชคเฮานี่เฮาสิมานอนถ่าโชคชะตาว่าเจ้าของราศีเจ้าของสิมีเงินมีทองสิมานอนถ่าอยู่หั่นมันก็บ่มีคือเก่า
อืม อืม
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็เลยว่าเมียก็เลยว่า มันเป็นนำเฮาบ่ได้ทำบุญบ่เหรอ แม่นบ่
อาจสิแม่นก็ได้เด้อพ่อใหญ่โน
เนาะ
ผู้เมียว่า
เพราะบุญเนาะจำปีเนาะบุญบ่หนุนบ่
ค่ะ
แม่น
เสริมบ่ส่งก็เป็นไปได้เด้อพ่อใหญ่โน
แม่นเจ้ากรรมนายเวรเด้
โอ้ครับครับครับ
แม่นบ่ล่ะ มาคิดเบิ่งแล้วก็วัดผัวก็เลยว่าเฮาก็ไปวัดซุมื้ออยู่นะแม่นบ่ล่ะ
อืม
มันบ่มีดอกเจ้ากรรมนายเวรน่ะเฮาก็ทำบุญซุมื้ออยู่ไปวัดกรวดน้ำซุมื้อซุมื้ออยู่ใส่บุญอันตักอันใส่บาตรซุมื้อซุมื้อแม่นบ่ล่ะ
ครับครับ
มันบ่ได้เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรมันบ่เกี่ยวกับเฮาบ่ได้ทำบุญดอก
มันเกี่ยวกับหยังบัดนี้พ่อใหญ่โน่
เมียก็ถามจังซี่ล่ะ
โอ้บ่
เมียก็เลยถามว่า มันเป็นนำหยังน่ะเหรอ
ต้องมีอันใดหนึ่งแม่นบ่พ่อใหญ่โน
คันบ่เกี่ยวกับโชควาสนาคันบ่เกี่ยวกับดวง
เออ
คันบ่เกี่ยวกับ บ่ทำบุญนี่มันสิมันเกี่ยวกับหยังซั่นเหรอเฮาคือช่วยแท้ว่าซั่นเด้
อืมอยากฮู้ว่าจะพอไปเป็นนำหยังกันแน่เนาะ
ผัว ผัวก็เลยว่ามันก็บ่เกี่ยวกับหยังดอกมันเกี่ยวกับมึงกันนะ
นั่น ผู้เมียว่าซี้หน้าเลยบ่
ผัวแหละว่าเนาะ
เดี๋ยว
เอาบ่
ผัวแหละว่าน่ะ
นึกว่าเมียว่าให้เรา
เดี๋ยว ผัวบอกยังไงแล้วมันตั้งหน้าตั้งตาจะบอกเลยบ่
มันบ่เกี่ยวกับวาสนาดอกมันบ่เกี่ยวกับโชคกับลาภมันบ่เกี่ยวกับมันดวงบ่ดีดอกเกี่ยวกับมึงนี่นะ
เออ
ไปใช้มาใช้เพียงกันในรถไปตามเขาย้อนมึงนี่แหละเถียงกันกับมึงนี่แหละว่าซั่น
เอา
เออ
คันมึงบ่ไปนำมันบ่เกิดดอก
โอ้ยบัดใดแท้เมียเราเป็นคนมักจ่มแม่นบ่นี่
เถียงกันในรถก็สิไปตามเขานั่น
เออ
โอ้
ไปใช้มาใช้ได้แลน้ำดีแท้
ค่ะ
เออ
ๆบ่เกี่ยวกับหยังดอกเกี่ยวกับมึงน่ะนั่นแฟนผมว่านำน่ะ
สรุปแล้วนี่คือบ่ได้เกี่ยวกับว่าบ่มีเงินมีคำบ่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่ามีเคราะห์มีหยังโชคชะตาบ่แม่น
เกี่ยวกับโชคชะตา ค่ะ
บ่
อันเรื่องของเรื่องนี่คือเกี่ยวกับมึงนี่บ่
เกี่ยวกับมึงเนี่ย กูช่วยอยู่กับมึงเนี่ย ไปใส่มาใส่ดันแลน้ำดีแท้ๆ
เออ
ฟังไว้เด้อผู้เมียทั้งหลาย
บอกให้อยู่บ้านก็บ่อยู่ มันไปตามเขาก็ย้อนเถียงกันกับเมียนี่แหละ
อืม
หลายเทื่อแล้ว
โอ้จักสิ
มึงจำไว้บัดนี้ต่อไปมึงจะไปทำกูอีกจักเทื่อบัดนี้มึงจำไว้
คือสิสูนแห้งเนาะ
แม่น
เจ้านี่แหม
สรุปแล้วนั่นบ่ได้เกี่ยวกับหยังครับเกี่ยวกับเมียครับ
เออ
เอ๊ บ่แม่นสูนให้เมียมาบ่บัดนี้เนาะ
เออ
ข่าว
โอ้ข่าวเออเอาข่าว
โอ้มันเป็นข่าวโอ้
ข่าว
ข่าวข่าวครับครับเอาเรื่องนี้มันสรุปมาจากไหนนะจำปีมันสอนในหัวจากไหนครับเรื่องนี้ครับ
ก็ข่าว คนเป็นผัวเป็นเมียเนาะพ่อใหญ่ฮิโน่
แมน
ก็ต้องคุยกัน
ครับ
มีหยังก็ต้องดูแลกันซึ่งกันและกันบ่แม่นว่าอันนึงดังอันนึงก็สิดังนำ
มันต้องส่วนกันเนาะ
อืม
ค่ะ
กันเมียไปนึงผัวก็ต้องส่วนเมียมาจังไดกันต้องว่าน้ำกันเด้เมื่อล่ะสิไปผิดกันอยู่ในรถสิเป็นนั่นเถียงกันอยู่ในรถบ่ได้เด้คือสังเกตว่า
แม่นค่ะ
เออ
เวลาเฮาขับรถไปนี่
ครับ
เฮาเป็นคนขับรถบ่
ค่ะ
เมียนั่งอยู่ข้างบ่
ค่ะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเอาจะมาจอดทางนี้เจ้าบ่คือมาจอดเล่นนั่นเจ้าสิเลี้ยวไปนี่มันบ่
เออ ค่ะ
กูจะพามึงไปดอก
เออ
ไปไสกูจะพาไปเดี๋ยวนี้ละ
เออ
นั่นบ่
สรุปแล้วก็คือต้องมีสติมีวิจารณญาณ
แมนครับ แมนครับ
เออให้ฟังซะก่อน
แมนครับ
เนาะหรือเอาง่ายๆเนาะก็บอกง่ายก็อย่าสุขคอวอย่อ
แมน แปลว่าหยังล่ะ
อันคิดวิเคราะห์แยกแยะนั่นละ
ว่า
ให้มีเหตุผลครับพี่โน่
ครับ ครับ
เออเนาะจำปีเนาะ
ครับ
ครับผมครับครับเอาไปนี่นะครับนั่นก็คือเรื่องของผัวเมีย
ครับ
ฉะนั้นแล้วนะครับถ้าอยากให้สถาบันครอบครัวมีความสุขเนาะพี่โน่เนาะ
ครับ
ค่ะ
สถาบันมีความอบอุ่นนะครับนะฮะเรื่องนี้ช่วยได้นั่นก็คือ
แมน วีวันเฮิร์บ
V1 Herb
V1 Herb ค่ะ
ยางแตกบันเทิง